ก็ สวัสดี ยาม สายๆนะครับวันนี้ผมก็ได้มาที่บ้านนะครับ มาที่บ้านก็ ดูบรรยากาศนะครับปลูกไผ่ปลูก เพราะว่าอากาศที่นี่ค่อนข้างจะร้อนเนาะหน้าร้อนก็ร้อนหน้าหนาวก็หนาวจับใจนะครับจังหวัดเพชรบูรณ์เนี่ย นี่ก็มีอากาศร้อนๆก็เลย ต้องมา สร้างป่านะครับปลูกไผ่สร้างหมุนไว้ประมาณสัก 6-7 กอนะครับ 6-7 กอก็อยู่ในชุมชนที่ก็ให้เป็นป่าไว้นะครับให้พยายามให้เป็นป่าไว้ จะได้มีความร่มรื่นเนาะบางทีเวลาเรามาช่วงหน้าร้อนเนี่ย มันก็จะร้อนมาก นะครับ ก็จะร้อนมากก็เลยต้อง ทำให้เป็น บ้านป่าซะหน่อยก็ต้องมีไผ่เนี่ย สร้างหมุนนี่แหละครับตอนนี้ก็คุม ว่าจะหาสลิงมาดึงให้มันโน้มเข้ามาในที่ของเราเนาะ อันนั้นไป บ้านของลุงก็อยู่ข้างๆนะครับ ก็คุมไปด้วยกัน เป็นบ้านป่าเลย นะครับบ้านป่าเลย เนาะนี่อากาศก็ค่อนข้างจะร้อนแล้ววันนี้ไม่มีเมฆเลยนะครับ อันนี้คลองหน้าบ้านก็หน้านี้ก็จะมีน้ำไหลนะครับหน้าแล้งก็ไม่มีน้ำนะหน้าบ้านแต่หลังบ้านนี้จะมีน้ำอยู่ตอนหน้าแล้งก็จะมีน้ำอยู่ นะครับ พื้นที่ก็ไม่ได้อยู่ต่ำนะก็อยู่ค่อนข้างที่จะสูงอยู่ นะครับ นี่ นะครับ อันนี้ผมก็ปลูกไม้พยุงนะครับเนี่ยต้นพยุง นะครับ ต้นพยุงไว้หน้าบ้านเนาะ ก็โตแล้วครับ2 ปีได้เนี่ยผลที่2แล้วแต่ต้นนี้มันโดนอันนี้นะครับมันก็ไม่โตหรอกนะครับเนี่ย ก็จะไม่โต ครับ ก็เลยปรับปรุงพื้นที่นี้ก็ค่อนข้างต่ำแล้วก็เลยถมขึ้นมาสักหน่อยนึงนะครับ อันนี้คือ เปลือกไม้สักนะครับเมื่อ ก่อนเข้าพรรษานะครับก็ได้ตัดไม้สักหลังบ้านออกมานะครับ ตัดไม้สักหลังบ้าน แล้วก็มาเลื่อยเป็นบางส่วนที่ใช้งานได้เนาะ นี่ก็ทำเป็น ต้นมะม่วงก็หมดอายุแล้วครับปลูกไผ่ใส่แล้วทำเป็นร่มนะ เป็นร่ม ไว้หน้าบ้าน นะครับ ก็ทำเป็นร่มไว้หน้าบ้านเพื่อที่จะให้มันมีความร่มรื่นเนาะบางทีผมมาทีไรมันก็ร้อนทุกทีนะครับ ก็เลยต้องทำบรรยากาศให้ได้ประมาณนี้ก่อน เนาะนานๆมาทีนึงก็ แปลกตาดีนะครับมันร่มรื่นดี ก็เพราะว่า เราอยู่ในเมืองเนาะก็เจอแต่พื้นปูนพื้นอะไรนะเวลามาบ้านก็อยากจะให้มันร่มรื่นซะหน่อย ครับ ให้ร่มรื่นซะหน่อย พื้นที่ข้างเคียงที่บ้านก็ โดยรวมก็จะประมาณนี้นะครับคือกลางคืนก็ นอนก็ได้ยินเสียงลมพัดพิวไผ่นี่ลุยวิววิววิวนะครับเนี่ย โอ้ได้บรรยากาศอยู่นะครับ ทิวไผ่ ได้บรรยากาศอยู่ ก็ได้ยินเสียงวิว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 นะครับ อันนี้มะขามที่เขาทำมะขามแช่อิ่มนะครับผมมาปลูกไว้ ต้นนี้ประมาณ5 ปีได้นะครับเนี่ยต้นใหญ่มากเลยแล้วดูฝักนะครับ ดูฝัก เพราะว่า ตอนที่ผมปลูกไว้นะมันก็ต้นเล็กๆนะตอนนี้ก็ต้นใหญ่แล้วนะครับเนี่ยเป็นร่มแล้ว ปลูกไว้หลายต้นที่จริงปลูกไว้ตรงนี้หลายต้นนะครับนี่ก็มันเกะกะเนาะก็ ว่าจะปรับปรุงพื้นที่หน้าบ้านหน่อยดูฝักนะครับ ดูสิ ใหญ่มาก นะครับฝักใหญ่มาก นะครับดกนะครับ ดกเลยนะครับดกเลย นะครับเต็มเลย เนี่ยนี่ไม่ได้ฉีดฮอร์โมนนะครับถ้าฉีดยา ใส่ฮอร์โมนแล้วก็เร่งดอกเร่งผลมาให้มันร่วงนะครับเต็มต้นเลยแหละครับ อันนี้คือปลูกไว้ธรรมชาติเนาะ ปลูกไว้ธรรมชาตินะครับเป็นป่าแล้วก็ทำให้เป็นร่มนะครับเป็นร่มไว้หน้าบ้านหน่อยนะครับ ก็มี ไม้ที่มันขึ้นได้ก็เป็นไม้ไผ่นี่แหละครับมาปลูกแล้วเนี่ยเป็นไผ่ซางหมุนนะครับ มาปลูกไว้ริมรั้วนะครับ ต้นนี้ก็ต้นสละนะครับ ไม่รู้ว่าจะได้ผลไหมนะครับ อันนี้คลองน้ำหน้าบ้านนะครับ ก็บรรยากาศก็จะได้ประมาณนึงนะครับ ผมก็ชอบปลูกต้นไม้นะ ปลูกไผ่ปลูกอะไรครับเวลาหน้าฝนนะครับ ออกเต็มเลยนะครับหน่อไม้เนี่ย ก็ จนได้แบบ แจกชาวบ้านเขากินเนาะเขาบอกว่าต้นไม้ไผ่อะไรมันลำใหญ่กันเนี่ยผมวันนี้ผมตัดออกมา2 ลำ นะครับ ลำใหญ่มากเลย นะครับไปทำโต๊ะทำเตียงเนาะ แต่ถ้าท่านใดจะไปปลูกไว้ในสวนนะครับที่ไม่ค่อยได้ดูแลนะ ผมแนะนำเนี่ยครับเป็นไผ่ซางหมุนเลยมันไม่มีหนามไม่มีอะไรด้วยนะครับปลูกไปแล้วก็ทำ คือลำเขา ค่อนข้างจะสูงนะครับเนี่ยประมาณสัก5 เมตรได้ 5-6 เมตร 7 เมตรนะครับลำใหญ่ๆเนี่ย ได้นะครับแล้วก็ไปทำอย่างอื่นได้ด้วยเนาะ ไม้ไผ่นะพูดถึงเรื่องไม้ไผ่นะครับ ก็มีต้นไม้ที่มันหายากอยู่นะครับผม เอามาปลูกไว้เนี่ย อันนี้ พ่อเขาปลูก ถั่วไว้นะครับ ปลูกถั่วเขาเรียกว่าถั่วปลีเนาะเวลา ปลูกตั้งแต่ต้นฝน ตอนนี้ก็กำลังออกดอกออกอะไรเต็มนะครับตอนนี้ก็ต้นขี้เหล็กหน้าบ้าน นะครับนี่ครับ ต้นมะหวดนะครับ ต้นมะหวดนะเนี่ย กำลังออกใบสวยเลยนะครับ อันนี้ก็เข้าฝนที่สองแล้วนะครับเป็นไม้ พันธุ์ ต้นมะหวดนี่ก็คือจะเป็นลูกออกสีม่วงๆนะครับ เดี๋ยวติดตามต่อไปนะครับว่าลูกเขาจะออกมายังไง นะครับแต่ถ้าเป็นแถวบ้านผมภาคอีสานทางนั้นก็จะมีแบบ ค่อนข้างที่จะ ปลูกไว้นะค่อนข้างจะไม่สูญพันธุ์แล้วนะอันนี้แม่ไปเลี้ยงควายก็เห็นริมฝั่งห้วยมันสวยก็เลย เอามานะครับเอามาผมก็มาเพาะเม็ดนะมาปลูกนะครับ เพาะเม็ดแล้วก็มาปลูก เดี๋ยวพาไปดูหลังบ้านนะครับ ว่า เวลาผมมาพักผ่อนก็จะใช้เวลาอยู่กับ ที่บ้านนี่แหละไม่ได้ขึ้นเขาค้อไม่ได้ขึ้นอะไรนะครับส่วนวันนี้ก็เรียกว่าจะพาขึ้นไปชมวิวหน่อยก็ยังไม่ได้ขึ้นหรอกนะครับ หลังบ้าน อันนี้ พ่อกับแม่เขาก็ทำสวนเล็กๆน้อยๆนะครับอยู่ที่บ้าน ก็เก็บไปขายที่ตลาดนะครับแต่ปีนี้นะครับมะม่วงเขาจะเป็นอะไรที่แปลกนะ เป็นอะไรที่แปลกมากเลยก็คือใบเขาเนี่ยจะโดนกินหมดเลยนะครับยอดเนี่ย แล้วก็เหี่ยวนะครับ ก็บังเอิญที่ผมเมื่อเข้าพรรษานี้เอามะม่วงนะครับ ตัดไม้สักออกนะ ตัดไม้สักออกแล้วเอามะม่วงมาปลูกอันนี้เป็นมะขามหวานนะครับ อันนี้มะขามหวานเนาะนี่เพิ่งจะ พ่อเพิ่งจะปลูกด้วยฝนที่สองนะครับในสวน นะครับ คือมะขามพวกนี้นะครับถ้าให้ลำพังปลูกให้เขา มีดอกมีอะไรเองเนี่ยส่วนมากจะร่วงหมดนะครับเพราะว่าฉะนั้น มันเป็นอะไรก็ไม่รู้มันต้องเอาใจใส่เป็นพิเศษ นะครับ ให้เขาติดดอกติดผลก็ต้องมีฮอร์โมนมียาฉีดอะไรเนี่ยให้ดอกจับมั่งไม่ให้หล่นมั่งโอ้มันสารพัดนะครับการเกษตรนี่ คิดแล้วมันเหนื่อย นะครับ อันนี้ก็ปลูกอันนี้ มะเขือเนี่ยนะครับอยู่ได้นานนะครับ ตามมีตามเกิดนะครับตามยถากรรม ไม่ค่อยได้ดูแลใส่ปุ๋ยเนาะเป็นป่านี้ก็ปลูกไว้ แม่เขาปลูกไว้พอสมควรอยู่ นะครับตอนนี้ก็ออกลูกเนาะ ไม่มีสารเคมีไม่มีอะไรนะครับนี้เรากินที่ตลาดเนี่ยส่วนมากก็จะ ฉีดยาฉีดอะไรก็เราเก็บขายกันเนาะถ้าไม่เก็บขายมันก็จะเป็นอย่างนี้แหละครับเนี่ยใบก็ไม่สวยเท่าไหร่หรอกเนี่ยด่างๆมั่งอะไรมั่ง นะครับแต่ว่าให้ผลผลิตนะครับ ปลูกทีเดียว กินไปนานๆนะครับถ้าเรามีที่หน้าบ้านหลังบ้านนะครับ ก็เป็นอาหารพืชที่ปลอดภัยนะครับ ในสวนมันก็มีทุกอย่างเนี่ยผมก็พยายามจะ มาต่างจังหวัดก็จะได้เอาของพวกนี้กลับไปแล้วก็ ไป เก็บไว้บริโภค ต่อนะครับ นี่ก็เป็นต้นมะไฟนะครับมะไฟหลายปีแล้วนะครับก็ยังเป็นประมาณนี้นะครับ ว่าสวนหลังบ้านมีอะไรมั่งนี่ นะครับเขาจะเป็นต่อไปเขาจะออก ไม่รู้มันเป็นไงเป็นมัดๆอย่างนี้ครับมะไฟเนี่ย ถึงหน้ามันก็จะออกดอกนะครับ อันนี้ก็เป็นสวนชะอม นะครับ อันนี้พันธุ์ แม่เขาปลูกพันธุ์อะไรเม็ดผักหวานเม็ดอะไรเนี่ยน่าจะเอามาเพาะ นะครับอันนี้ชะอมก็ได้เก็บอยู่เรื่อยนะครับอันนี้ป่าชะอม นะครับ <coughs> นี่ผมก็ได้ตัดต้นสะเดาลงนะครับ ว่า จะตัดต้นไม้ออกให้หมดนะครับตอนนี้ ให้มันเตียนเนาะก็จะเปลี่ยนแนวนะครับเพราะว่า คนแก่ก็แก่มากแล้วก็ไม่อยากจะทำสวนเล็กๆน้อยๆหลังบ้านเนาะมันก็ไม่น้อยนะเนี่ยกว้างมาก ก็ประมาณสัก3 ไร่ได้4 ไร่นะครับหลังบ้านมันก็คนแก่ก็ทำไม่ไหวเนาะ ก็จะ ปลูกกล้วยนะครับคิดว่าจะเอาลงแล้วก็ปลูกกล้วยนะครับ ในอนาคต กล้วย ที่พอถึงเวลาก็คนตัดเขาก็มาตัดเอาเองอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้ก็เป็นผักพื้นบ้านนะครับ ผักพื้นบ้าน ที่ใช้อยู่อันนี้เป็น ละมุดนะครับโอ้ดกมากนะครับ ดกมาก นี่นะครับ ป่าหลังบ้านที่ผม ถ้าดูคลิปเก่าๆเมื่อก่อนจะเป็นป่าสักนะครับตรงนี้ นะครับเป็นป่าสักแล้วผมก็มาขุดนะครับมาขุดเป็น อันนี้เป็นมันนะครับมันพร้าวแล้วมันอะไรก็จะมี ลูกออกตามมีหำเนี่ยอย่างเงี้ยเต็มเลยแหละ นะครับก็เลยให้เขาอยู่พุ่มอย่างนี้พอหน้าแล้งปุ๊บเนี่ย เต็มหมดเลยนะครับ เมื่อก่อนเนี่ย พริกนะครับธรรมชาติก็จะไม่ค่อยสวยนะ บางทีก็เนี่ยเน่าบ้างเนี่ย นะครับ นี่จะเป็นคลองนะครับคลองไส้ไก่นะครับที่ผมทำไว้ นะครับเมื่อตอน ฝนที่ผ่านมาก็ได้มาปลูกมะม่วงนะครับเนี่ยต้นมะม่วงอกล่องนะ แต่เขาก็จะค่อนข้าง จะตายนะ เพราะว่าแมลงกินยอดหมดเลยนะครับ แมลงกินยอดหมดเลย ป่าสักที่ตัดเมื่อเข้าพรรษาที่แล้วนะครับ ก็ได้มะม่วงอกล่องมาปลูกนะครับเนี่ย มะม่วงอกล่องทองก็ผมว่ามันเป็นมะม่วงที่อร่อยนะแล้วก็ หายากหากินได้ยากนะ หน้าเทศกาลก็แป๊บเดียวเองนะครับ หากินได้ยากผมก็เลยเอามาปลูกไว้นี้ประมาณ60ต้นได้นะครับในสวนที่เอาป่าสักออก ประมาณ60ต้นนะครับ ทีนี้ แม่เขาก็เลย คิดอะไรไม่ออกนะครับก็เลย ว่าในร่องน้ำนี่จะทำยังไงคุมหญ้าก็ได้ผักบุ้งมาปลูกนะครับ ผักบุ้งมาปลูกโอ้โหนะครับ แค่ไม่กี่เดือนนะครับดูสิลามเต็มเลยข้างบน ร่องก็มีต้นมะม่วงนะครับก็บรรยากาศมันให้นะ เนี่ย มะม่วงผม3 เดือนผ่านไปนะครับแตกดอกแตกอะไรก็ประมาณนี้นะครับ3 เดือนผ่านไปที่ รากก็ยังน่าจะติดดีอยู่หน้าฝนเพราะฝนปีนี้ชุกมากนะครับ นี่ก็เป็นอันนี้ผมเทพื้นด้วยปูนนะครับ คลองไส้ไก่นี้นะครับเต็มพื้นด้วยปูนแล้วก็มีปลามีอะไรมาปล่อยนะครับเนี่ยมีจอกมีอะไร นะครับสารพัดนะครับ เนี่ยฮะ ก็ เป็นธรรมชาติ นะครับเป็นธรรมชาติที่เวลาออกจากป่าปูนเสร็จก็ ไม่ไกลนะครับเดินทางมาก็300 กิโลก็มาถึงนะเพราะผมอยู่ที่ จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ ถ้าหน้าหนาวก็เป็นไฮไลท์หน่อยได้มีสถานที่เที่ยวเยอะหน่อยก็ เป็นอะไรที่ไม่ไกลเกินไปนะครับขับรถก็ยังไม่เหนื่อยก็ถึงแล้วอะไรอย่างนี้เนาะ นะครับ เอาไว้มารีแลกซ์นะครับผมบางทีทำงานเนาะก็เครียดนะ ทำงานก็เครียดเนี่ยยอดผักบุ้งสวยๆนะครับ ธรรมชาติเลยธรรมชาติเลี้ยงนะครับ หลังจากผมขุดคลองไส้ไก่เนี่ยครับโค้งไปโค้งมาเนี่ยนะครับ ไม่ได้ใหญ่นะครับ พอเอาต้นสักออกก็โอ้โหพื้นที่มัน พอต้นสักนี่ปลูกไว้เนี่ยพักหลังนี่ไม่ค่อยมีประโยชน์แล้วนะครับกินพื้นที่เปล่าๆเอาพื้นที่มาเลยผมก็เลยปลูกเป็นสวนมะม่วงอกล่องแทนนะครับ เป็นมะม่วงอกล่องแทนแล้ว ก็คิดว่าเร็วๆนี้นะครับ โครงการก็ เป็นมะม่วงอกล่องเนาะไม่ได้คิดอะไรนะครับปลูกไป เดี๋ยวมันก็โตของมันไปเองนะครับ อันนี้ไผ่ซางหมุนนะครับคิดว่าจะเอาออกนะครับพอดีมันมาปลูกตรงนี้แล้ว เดี๋ยวมะม่วงมันจะโตไม่ได้นะครับเพราะว่า เวลาเขาโตขึ้นเนี่ยเขาจะคุมพื้นที่น่าดูเลย นะครับ เนี่ยแต่มันก็ได้บรรยากาศที่ร่มรื่นอีกแบบหนึ่งนะครับ พอให้เราหายเครียดจากงานได้อยู่ นะครับเนี่ย แฟงนะครับแฟง เห็นไหมครับ <laughs> ลูกเบลเลอร์เลย เนี่ยมัน แล้วก็มีปูด้วยอ่ะมีรูปูด้วยเนี่ย เนี่ยฮะ ปูผมเอาปูมาปล่อยนะครับ ปูนามาปล่อยไว้ ให้มันหากินค่าเขากันไปนะ จะได้ย้อนบรรยากาศเมื่อตอนเป็นเด็กๆนะเพราะว่าพ่อพาไปถางไร่ถางอะไรอย่างเงี้ยก็จะ ปลูก แตงปลูกอะไรปลูกฟักทองปลูกอะไรใส่เข้าไปครับก็จะเป็นอย่างเงี้ยนะครับเนี่ย อันนี้ฟักหอมนะครับ ฟักหอมเขาจะเป็นลูกกลมๆเนาะไปแกงจืดต้มจืดอะไรเงี้ยเขาจะออก รสชาติแบบเคี้ยวแล้วมันจะหนึบๆหน่อยอะไรเงี้ยครับเป็นฟักหอม นะครับ แต่พ่อบอกว่า เวลา ที่เนี่ยนะครับปลวกมันเยอะมากนะครับ ตอนที่ผมเอามะม่วงมาลงเนี่ยนะครับมะม่วงมาลงเนี่ย โอ้นี่ยังไม่ได้แกะเลย เดี๋ยวต้อง มาคอยแกะนะครับ ไม่เดี๋ยวคัตเตอร์มานะครับ เอามะม่วงมาลงเนี่ย ปลวกในพื้นเนี่ยขุดหลุมลงไปเยอะมากนะครับผมไม่รู้ว่ามะม่วงนี้จะโตได้หรือเปล่านะสุดท้ายเขาก็พยายามที่จะโตนะ ครับแต่ได้ฝนเดียวอย่างว่าแหละยังเอาแน่เอานอนไม่ได้นะครับคอยดูต่อไปนะเพราะว่าไม่ได้ปลูกตามแถวนะครับเพราะว่าในนี้ ถ้าเก็บพื้นที่มามันจะเป็นคลองไส้ไก่หมดเลยนะครับหลังบ้าน นะครับตอนนี้แม่ก็เก็บ หลักๆคือเก็บผักบุ้งในบริเวณนี้นะไปขายตลาดนะครับ แล้วก็ เป็นพื้นที่สะอาดนะครับไม่มีไข่ปลิงไม่มีไข่อะไรบางทีพื้นที่ที่เขาไปเก็บใน ผมก็ยังไม่กล้ากินนะบางทีไปร้านส้มตำเนี่ยเขาจะให้ผักบุ้งผักอะไรมาเนาะก็จะเป็นผักบุ้งลักษณะแบบพวกเนี้ยนะครับเนี่ย ก็เราไม่รู้ว่ามันจะสะอาดหรือเปล่ากลัวมีไข่ปลิงไข่อะไรเงี้ยลำบากนะ การกินทุกวันเนี้ยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นผัก ปลูกในร่องนะครับ ก็เรียกว่าผักพายหรืออะไรเนี่ยแหละนะครับกินได้นะครับก็ออกจากรสชาติขมๆนิดนึง นะครับ อันนี้คือคลองหลังบ้านนะครับ ให้ดู เนี่ย ไม้นี้มันยังโดนกินเลยนะครับเนี่ยถ้าเขาอยู่พื้นที่จะไม่ได้นี่คือเป็นไม้ยืนต้นนะครับที่โตช้า เนาะ ไม้ที่มีราคาแพงที่สุดเลยคือไม้ที่อะไรนะต้นอะไรผมจำชื่อไม่ได้นะ นี่ฮะคลองหลังบ้าน คลองหลังบ้านนี่น้ำเยอะนะครับ น้ำเยอะ อันนี้ก็จะปลูกเป็นต้นสละนะครับสละตรงนู้นจะโตแล้วนะครับ อันนี้เขาติดกอไผ่ ไผ่นี้เป็นไผ่ไม้ลวกนะครับ เอาไม้ไปทำค้าง นะครับตัดไม้ไปทำค้างแตงกวาค้างอะไรต่ออะไรเนี่ยเวลาที่ต้องใช้งานนะครับ ก็มีประโยชน์นะครับ มีประโยชน์อยู่เนี่ยตอไม้สักที่ตัดออก นะครับ ตอไม้สักที่ตัดออก ตอนนี้ก็ แดดเผาผลาญได้เต็มที่อันนั้นคือกิ่งไม้สักนะครับที่เราเห็นกองนั้นนะครับ นะฮะ อันนั้นเป็นกิ่งไม้สักนะผมเอาออกไม่หมดก็เลย แม่ก็เลยปลูกฟักปลูกอะไรมันก็ไต่ขึ้นไปคุมไว้นะครับ ปีหน้าก็คิดว่า มี เครื่องจักรที่ทำลายได้ดีกว่าการไปเผาไหม้ก็คือ ปลวกครับปลวกเยอะมาก นะครับปลวกเยอะมาก เนี่ยนะครับผมก็